สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นมีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของโควิดของคลัสเตอร์เรือนจำตอนนี้นั้นผู้ติดเชื้อพุ่งอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านโดยติดจากเรือนจำตอนนี้ 6,853 รายแล้วก็เรือนจำกลางเชียงใหม่อย่างเดียวนั้น 3,793 รายแต่บวกกันแล้วก็เป็นตัวเลขอย่างที่ผมได้แถลงไปแล้วเมื่อกี้ส่วนโควิดวันนี้วันเดียวติดเชื้อเกือบหมื่นนะครับท่านผู้ชม 9,635 ดับเพิ่ม 25 รายติดเชื้อรายใหม่ 2,782 รายแล้วก็เป็นคลัสเตอร์จากในเรือนจำนั้น 6,853 รายสิริรวม 9,635 รายแล้วก็ป่วยสะสมตอนนี้ทะลุแสนไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วอยู่ที่ 111,082 รายแล้วก็เสียชีวิตรวม 614 รายนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของคลัสเตอร์เรือนจำต่างๆนานานี้และตอนนี้ครับท่านหากใครที่กำลังคิดถึงชัยวุฒิรัฐมนตรีดีอะไรนี้ตอนนี้ก็ออกมาหาซีนหิวแสงอีกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าได้มีทำการที่จะไขว้กับพิมรี่พายอีกแล้วไกลๆหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาแถลงโดยชัยวุฒิได้เตือนโซเชียลออนไลน์เปรียบเทียบโรงพยาบาลสนามพิมรี่พายกับรัฐบาลชี้บิดเบือนแล้วก็ขู่ให้รีบลบครับท่านส่วนอีกข่าวหนึ่งก็ตอนนี้เจียวก๊กโผล่มอบตัวที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ทำการอ้างว่าถูกกลั่นแกล้งตนก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเหมือนกันครับท่านอันนี้ก็ออกมาจากเจียวก๊กส่วนอันนี้ไม่ได้เจียวก๊กข่าวสดเตรียมดำเนินคดีคนเผยแพร่ข้อความเท็จใส่ร้ายโดยไปกล่าวหาอยู่ในเพจของแฟนคลับช่องข่าวสลิมช่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดยตอนนี้นั้นมาเริ่มที่ชัยวุฒิชัยวัฒน์อะไรกันก่อนหลังจากที่บีพุทธิพงษ์นั้นโดนตะเพิดออกจากการเป็นรัฐมนตรีไปด้วยการเดินตกคอตกเข้าคุกไปแล้วนั้นแต่อันนี้รายใหม่มาแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาอีกแล้วหลังจากที่พิมรี่พายนั้นได้ทำการสร้างโรงพยาบาลสนามแล้วก็มีประชาชนทั้งหลายนั้นแห่กันไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลของภาครัฐนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ถ้าเกิดท่านกำลังคิดจะเปรียบเทียบนั้นจงฟังข่าวนี้ก่อนโดยข่าวสดส่งเข้าประกวดมาโดยชัยวุฒิครับท่านรัฐมนตรีดีเตือนโซเชียลเปรียบเทียบโรงพยาบาลสนามพิมรี่พายกับรัฐบาลชี้บิดเบือนแล้วก็ขู่ให้รีบลบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วโดยตอนนี้นั้นอาจจะเข้าข่ายในการปิดหูปิดตาปิดปากทั้งประชาชนและก็สื่อหรือเปล่านั้นผมก็ไม่ได้บอกแบบนั้นนะแค่พูดให้ฟังว่าใช่หรือเปล่าก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยชัยวุฒิเตือนโซเชียลเปรียบเทียบโรงพยาบาลสนามพิมรี่พายกับรัฐบาลชี้บิดเบือนโจมตีขู่ให้รีบลบก่อนถูกดำเนินคดีซัดทำสังคมแตกแยกแล้วก็เข้าใจผิดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันพอคิดถึงทำให้สังคมแตกแยกนั้นผมนึกถึงกลุ่มคนอยู่กลุ่มเดียวเลยแต่ตอนนี้ก็มี แกนนำชั้น2นั้นแถว2แถว3ไม่แน่ใจนั้นก็ได้ออกมาตะเพิดกันอย่างมากมายก่ายกองแต่มาที่ข่าวของชัยวุฒิกันก่อนรัฐมนตรีดิจิตอลดีอะไรนั้นก็ช่างมันไปก่อนกล่าวถึงกรณีเพจดังแชร์ข้อมูลโรงพยาบาลสนามบุษราคำว่าใช้งบประมาณ 239,280,000 บาททำได้ 1,092 เตียงเฉลี่ยเตียงละ 220,000 บาทเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลสนามของพิมรี่พายเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งออกมาเมื่อไหร่นั้นจะทำการเขย่าขวัญรัฐบาลได้อย่างดิบดีเหลือเกินแต่ไม่มีเขียนในนี้เมื่อกี้เติมให้โดยโรงพยาบาลสนามของพิมรี่พายใช้งบประมาณ 170,000 บาทได้ถึง50 เตียงโดยเฉลี่ยเตียงละ 3,400 บาทนะครับท่านผู้ชมแต่ของภาครัฐนั้นเฉลี่ยเตียงละ 220,000 บาทจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าหน่วยงานกระทรวงดีตรวจพบความพยายามว่าจะมีการเชื่อมโยงให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการดำเนินการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามของรัฐบาลหรือไม่ซึ่งภาครัฐและเอกชนมีความตั้งใจดีเพื่อให้ประเทศพ้นวิกฤตโดยเร็วแต่กลับมีกระบวนการไม่หวังดีนำมาเปรียบเทียบบิดเบือนเพื่อต้องการสร้างความแตกแยกขัดแย้งในส่วนของพิมรี่พายที่นำเงินส่วนตัวมาสร้างโรงพยาบาลสนามนั้นเป็นสิ่งที่ดี เสียสละช่วยประชาชนในยามลำบากรัฐบาลก็ต้องขอขอบคุณความตั้งใจอันดีที่ร่วมช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังตามความสามารถที่พอจะช่วยได้ส่วนชัยวุฒิมาแล้วครับท่านมันกล่าวต่ออีกแล้วส่วนโรงพยาบาลสนามบุษราคำ จัดตั้งในลักษณะโรงพยาบาลถาวรที่มีมาตรฐานพร้อมทางการแพทย์มีอุปกรณ์เครื่องมือดูแลผู้ติดเชื้อมีระบบดูแลความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่บุคลากรการแพทย์จากหลายจังหวัดจำนวนมากหมุนเวียนเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ต่างๆนานาว่ากันไปนั้นอีกทั้งภาพที่มีการแชร์เปรียบเทียบขณะนี้เป็นภาพเก่าช่วงที่มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับกลุ่มเสี่ยงเพื่อสังเกตการใหม่ๆและเป็นการจัดตั้งในภาวะฉุกเฉินก่อนจะปรับปรุงให้ได้มาตรฐานนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่แถลงออกมาอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวช่วงที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจกันเอาชนะโควิดแต่กลับมีผู้ไม่ประสงค์ดีต้องการสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นในสังคมกระทรวงดีก็ติดตามความเคลื่อนไหวเหล่านี้มาตลอดให้ผู้ที่เป็นต้นตอหรือมีส่วนกับการนำเสนอข้อมูลดังกล่าวลบโพสต์โดยด่วนนะครับท่านผู้ชมเขาบอกมาแบบนี้ลบโพสต์โดยด่วนเลยหากใครไปโพสต์และชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องให้สังคมทราบมิเช่นนั้นกระทรวง ED DE อะไรนี้อาจจะต้องดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ต่อไปรัฐมนตรีชัยวุฒิกล่าวนะครับท่านผู้ชมก็ไปที่จับตามองอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวว่ามันอะไรของมันกันนักกันหนานั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจได้มีการเปรียบเทียบภาพกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวว่าผมก็อยากจะเดินไปบอกท่านนะว่าอย่าพึ่งโชว์เยอะตามดูไม่ทันหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจจะใช่นะครับท่านผู้ชมโดยผมนั้นน้อมปฏิบัติตามอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านส่วนทางด้านของสำนักงานข่าวสดดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นสลิมลอดช่องมาหนาที่ดิ้นเฮือกกันอย่างชั่วนาตาปีหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจข่าวสดสำนักงานข่าวที่ขึ้นชื่อนะครับท่านผู้ชมในเรื่องของความเป็นกลางหรือเปล่านั้นซึ่งผมก็ชอบสำนักข่าวนี้อย่างสุดซึ้งนั้นแต่ตอนนี้ข่าวสดเตรียมดำเนินคดีคนเผยแพร่ข้อความเท็จใส่ร้ายครับท่านโดยไม่ทราบว่าเป็นจากไอ้พวก IO 300หรือเปล่าโดยจากกรณีผู้มี มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเผยแพร่ข้อความในกลุ่มสาธารณะ FC Top TV กล่าวหาใส่ร้ายสื่อข่าวสดว่าปล่อยข่าวลือไม่เป็นมงคล จนสร้างความเข้าใจผิดให้บุคคลทั่วไปโดยมีการเผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จไม่มีมูลความจริงใส่ร้ายป้ายสีอย่างรุนแรงนั้น โดยก็มีออกประมาณแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแบนข่าวสดอะไรแบบนี้ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าข่าวสดตอนนี้กำลังจะดำเนินคดีอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวกองบรรณาธิการข่าวสดขอยืนยันว่าข้อความดังกล่าวไม่มีมูลความจริงแม้แต่น้อยข่าวสดไม่เคยเกี่ยวข้องหรือทำการใดๆตามข้อกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีดังกล่าวข่าวสดยังคงทำหน้าที่สื่อมวลชนเสนอข่าวด้วยความเที่ยงตรงฉับไวและรับผิดชอบต่อสังคมทั้งสื่อหนังสือพิมพ์เว็บไซต์สื่อโซเชียลที่ได้รับความนิยมและความน่าเชื่อถือจากผู้อ่านจำนวนมากโดยขณะนี้ฝ่ายกฎหมายข่าวสดกำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายต่อผู้เผยแพร่ข้อความดังกล่าวเลื่อนลอยที่เผยแพร่อยู่ในกลุ่ม FC Top TV รวมถึงคนเห็นในโพสต์ดังกล่าวที่กล่าวหาให้ร้ายข่าวสดและเครือมติชนต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาจากสำนักข่าวที่ประชาชนหลายนั้นชอบอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแต่สำหรับใครที่คิดถึงเจียวก๊กครับท่านไม่ใช่เจียวก๊กโลในสามก๊กนะครับท่านผู้ชมหรือว่าจิวแป๊ะทงอะไรนะไม่ได้เกี่ยวแต่อย่างใด โดยตอนนี้ก็ได้เข้าทำการมอบตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า บอกว่าถูกกลั่นแกล้งนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่อาจจะทำอย่างไรได้ต้องแถลงให้ท่านฟังก่อนโดยประสิทธิ์เจียวก๊กโผล่หัวกระบาลมอบตัวที่กองปราบแล้วก็อ้างถูกกลั่นแกล้งตนก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกันเอาอีกแล้วครับท่านจากกรณีของนายประสิทธิ์เจียวก๊กซึ่งมีแอดคาราบาวได้ไปแต่งเพลงว่าเป็นคนดี 4,000 ล้านอะไรหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจร่วมกับพวกเปิดบริษัทหลอกลวงลงทุนเสียหายนับพันล้านซึ่งตำรวจติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการหลอกลวงไม่ใช่หลอกลวงครับท่านลงทุนได้แล้ว4คนแต่นายประสิทธิ์ตัวการใหญ่ยังหลบหนีก่อนติดต่อตำรวจขอความจำนงจะมอบตัวโดยล่าสุดครับท่านวันนี้นี่เลยโผล่หัวกระบาลมาแล้วโดยพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชรองผบชก.ในฐานะหัวหน้าชุดขี้คายเปิดเผยว่าเมื่อเวลา 8:30 นของเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้นายประสิทธิ์เจียวก๊กครับท่านได้เดินทางติดต่อมอบตัวกับทางกองปราบโดยมีทีมกฎหมายเดินทางมาเพื่อรอติดตามคดีและขอประกันตัวในชั้นพนักงานโดยเจียวก๊กกล่าวว่าตนเตรียมหลักฐานและข้อเท็จจริงมาชี้แจงกับพนักงานสอบสวนหลังถูกออกหมายจับร่วมกับพวกรวม6คนในคดีที่ร่วมกันฉ้อโกงโดยมั่นใจว่ามีข้อมูลสามารถชี้แจงต่อสู้คดีตามกฎหมายได้เพราะสิ่งที่พูดไปทั้งหมดเป็นข้อเท็จจริงโดยมั่นใจว่าคดีนี้ตนถูกกลั่นแกล้งเพราะที่ผ่านมาก็มีคดีความที่ตนเองตกเป็นผู้เสียหายสูญเงินไปกว่า100 ล้านบาทเช่นกันก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยมั่นใจอย่างสุดซิงก็เลยทีเดียวครับท่านโดยทั้งหมดเป็นข้อเท็จจริงก็ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงที่ว่านี้มันจะไปมีโยงกับไอ้พวก IO 300ที่มันเคยเป็นหัวหน้าได้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจนายประสิทธิ์ยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาธุรกิจการท่องเที่ยวของตัวเองก็ได้รับผลกระทบปัญหาจากโควิด -19 อย่างมากทั้งยังถูกเชื่อมโยงประเด็นการเมืองอยากให้สังคมแยกแยะระหว่างระดมทุนทางธุรกิจกับการทำธุรกิจแบบเครือข่ายเชื่อมั่นยังมีคนมั่นใจในตัวเองอยู่อุ้ยมันช่างกล้านะครับท่านผู้ชมบอกว่ายังเชื่อมั่นว่ามีคนมั่นใจในตัวเขาอยู่ ถ้าผิดจริงตนก็ต้องรับโทษตามกฎหมายอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ออกมาแบบนี้ครับท่านถูกกลั่นแกล้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยถ้าเกิดตำรวจไม่มีข้อมูลมากพอนั้นเขาคงไม่ออกมาหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยไม่ได้กลั่นแกล้งหรือกล่าวหาแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ผมชอบก็คือประสิทธิ์เจียวก๊กหัวหน้าแก๊งตุ๋นพันล้านมอบตัวกองปราบเหยื่อแฉใช้จิตอาสาสร้างความน่าเชื่อถือโดยต้องโชว์ก่อนโชว์กันอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียวเพราะไม่มีอะไรให้โชว์นะครับท่านโดยนี้มาจาก MGR ก็ลงข่าวแบบนี้แล้วก็พาดไปถึงแอดคาราบาวผู้ซึ่งโดนทัวร์ลงเมื่อวันก่อนนั้นโดยบอกว่าจะยุติบทบาทก็โดนทวงถามอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวว่าเคยมีบทบาทอะไรหรือเปล่าแต่อันนี้แอดคาราบาวอับแสงอวย18มงกุฎสุดลิ่มประสิทธิ์เจียวก๊กผู้ให้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแม่เอ้ยโพสต์ได้อย่างโดนใจเหลือเกินสำหรับแบรนด์นี้ก็มีไม่กี่อันที่ผมจะสามารถอ่านได้สำหรับอันนี้นั้นแอดคาราบาวอับแสงอวย18มงกุฎสุดลิ่ม เกือบอาจารย์เป็นสุดสลิมแล้วประสิทธิ์เจียวก๊กผู้ให้โอ้ไม่รู้ว่าให้อะไรเหมือนกันโดยหลังจากขอยุติบทบาทอะไรต่างๆนานานั้นนับเป็นการยอมรับสารภาพอย่างจำนวนต่อโลกออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองอันสะท้อนถึงยุคสมัยของซูเปอร์สตาร์เพลงเพื่อชีวิตที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมวงการเพลงเดินทางมาถึงหลักสุดท้ายของความชื่นชอบและศรัทธาจากมวลชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงคนกลุ่มเล็กๆที่เป็นสาวกและแฟนพันธุ์แท้เท่านั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของชัยวุฒิเจ้าเก่าครับท่านออกมาเตือนโซเชียลเปรียบเทียบอะไรนี้แล้วก็เจอเปิดมาเจอชัยวุฒิอีกแล้วโอ้โค้ดไว้เองแล้วก็ลืมโดยชัยวุฒิเจ้าเก่าปัดประยุทธ์ถกลับกับมินออนไลน์ครับท่านแล้วก็ปูดสายอำนาจเก่าปล่อยข่าวนั้นก็ไม่ทราบว่าจะใช้ได้อีกหรือเปล่าโดยวลีสายอำนาจเก่าปล่อยข่าวนี้ใช้มาตั้งแต่10 ปีก่อนนะครับท่านผู้ชมล้ำสุดๆเลยแม่มึงเอ้ยมาก่อนกาลเวลาก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือจะไม่จับตามองนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจได้ก็ต้องทำยังไงก็ต้อง let it be หรือว่ายีฮิวจุกกู้กันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยหน้าข่าวก็เป็นแบบนี้เดี๋ยวต้องโชว์เรื่อยๆเพราะตอนนี้มันจ้องจะปราบ fake news อีกนั้นโดยท่านทั้งหลายอย่าไปเชื่อ fake news กันนะตามที่พลเอกประวิตรนั้นบอกออกมาครับท่านอันนี้ก็ชัยวุฒิปัดประยุทธ์ถกรับมินออนไลน์ปูดสายอำนาจเก่าปล่อยข่าว ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมจะเป็น ประโยคบอกเล่าจะไปลอยเข้าหูใครหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจสถานการณ์ของโควิดวันนี้นั้นที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคลัสเตอร์เรือนจำครับท่านโดยเฉพาะเรือนจำกลางคลองใหม่ไม่ใช่เชียงใหม่โดยอาจจะเกือบอ่านจะเผ็ดเป็นอาจจะเกือบอ่านผิดเป็นเรือนจำกลางคลองไผ่สัมผัสใหม่แห่งการนอนนั่นแล้วแต่อันนี้เรือนจำกลางเชียงใหม่แถลงผู้ต้องขังติดเชื้อรวม 1,793 รายย้ำซีลสนิทแล้วก็พร้อมคืนพื้นที่ปลอดโรค 28 พฤษภาคมนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดีๆกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องสายตาของผมว่าต้องสะกด ตัวเลขผู้ป่วยให้ครบนั้นเดี๋ยวเกินหรือว่าขาดเหลือเดี๋ยวมันจะหาว่าเผยแพร่ fake news อีกนั่นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มี รายงานข่าวมาว่าตั้งแต่เดือนเมษาแล้วเนี่ย นายเจริญฤทธิ์กล่าวว่าจากที่มีหลายคนกังวลแต่เชียงใหม่ตรวจพบผู้ต้องขังติดเชื้อในพื้นที่ปิดจึงมีการหารือและใช้มาตรการควบคุมโรคตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมาระยะเวลา 28 วันแบบล็อกดาวน์ทุกห้องทุกแดนตรวจค้นผู้ต้องขังทุกแดนตรวจสอบการควบคุมโรคอะไรต่างๆนานาคาดว่าเรือนจำกลางเชียงใหม่จะปลอดโรคในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นะครับท่านผู้ชมก็เหลือเวลาอีก 11 วันนั้นไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหลังจากที่ออกมาแถลงแบบนี้นั้นก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวพอบอกมาว่าวันที่ 28 พฤษภาคมนี้นั้นผมก็หวนนึกไปถึงใครคนหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันนั้นโดยบอกว่าจะทำการให้ตัวเลขนิ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับกทมนั้นภายในเวลา 14 วันซึ่งก็คืออัศวินขวัญเมืองโดยมันจะขวัญเมืองหรือไม่ขวัญเมืองไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ ก็ยังคง ด้านอยู่อย่างชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมในการที่เป็น อะไรวะกทมอะไรสักอย่างนั้นผู้ว่ากทมจากการแต่งตั้งของประยุทธ์โอ้ยขอโทษครับท่านติดขัดเล็กน้อยถึงปานกลางก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้อแมนด้าก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าที่หนึ่งในใจคนไทยยกที่หนึ่งในใจคนไทยโลกออนไลน์แห่ให้กำลังใจแน่นชี้อแมนด้าทำดีที่สุดแล้วแล้วก็ได้มีการโยงนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชาชนบางกลุ่มนั้นบอกว่าเนี่ยให้กำลังใจอแมนด้าอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแม้ว่าจะตกรอบนั้นแต่ก็ทำสุดวิธีแล้วสุดความสามารถแล้วแต่ไม่ทราบว่าเป็นพวกอะไรเหมือนกันนั้นต้องขับเคลื่อนด้วยการด่านะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยก็โดนสวดไปอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นพลเอกที่ผมชื่นชอบนั้นขยับซ้ายขยับขวาอะไรหายใจออกแรงก็จะโดนประชาชนทั้งหลายนั้นสวดยับนะครับท่านผู้ชมแต่สวดนั้นไม่ทราบว่าสวดทำนองสรพัญญะหรือว่าอิติปิโสก็ไม่อาจแน่ใจหรือว่ากุศลธรรมานั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความแปลกประหลาดอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านทั้งเรื่องของการถ้าเกิดท่านไม่มั่นใจว่าการฉีดวัคซีนนี้จะปลอดภัยนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นทำการสวดมนต์นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาจากประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกที่ระดับไอเดียสมองนั้น 84,000 เซลล์ครับท่านเก่งอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวส่วนกลาโหมเผยปรับลดงบต่อเนื่องช่วงโควิดพร้อมแจงในสภาวอนอย่าเปรียบเทียบกระทรวงอื่นก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่ทราบแน่ๆตอนนี้วิโรจน์ลักษณะอดิศรของผมหลังจากเปิดมาเจอวิโรจน์จวกล่ะรัฐแก้โควิดหลงละเลงมีเรื่องดีเอาเข้าตัวส่วนเรื่องไม่ดีกับโทษประชาชนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นภาษาชาวบ้านชาวช่องนั้นก็เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่เพื่อนประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามครับท่านโดยวิโรจน์จัดหนักรัฐบาลจั่วแก้โควิดแบบหลงละเลงมีเรื่องดีเอาเข้าตัวเรื่องแย่โบยให้ชาวบ้านชาวช่องประชาชน ถามเรายอมตกอยู่ในวงจรแห่งความเขลาแบบนี้หรือก็เป็นคำถามที่ออกมาจากวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางสถานการณ์ตอนนี้โควิดและงาบหัวไปแดก งาบไปแดกหัวกระบาลหลายรายแล้วนะครับท่านผู้ชมผมก็เสียวอย่างสุดตีนเลยทีเดียวว่าเอ๊ะวันไหนมันจะมาถึงรอบเราสักทีนั้นโดยตอนนี้ ล้างแอลกอฮอล์จนมือแทบเปื่อยมือแทบไหม้กันแล้วนั้นก็ขอให้ท่านนั้นจงระวังตัวไว้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมรักษาสุขภาพไว้อย่าพยายามลืมการล้างแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยวันนี้มาไม่นานเพราะว่านานไปนั้นเดี๋ยวกลัวท่านจะเบื่อโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางและหากยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งไว้ด้วยครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชม